มันมันน่าจะโหดอะมันมีอะไรไม่รู้อยู่
อ่า
ข้างหลังหัว
อะไรนะ Trapper Killer ผมรบกวนใครอยู่ใกล้บ้านเหลี่ยมเดินเข้าบ้านเหลี่ยมเนี่ย มีแน่นอน
เสร็จไปหนึ่งเครื่อง
โอเค
มีหนึ่งเครื่องมี
เครื่องในนี้มีไหม
มีริมแมปอะ
เฮ้ยเครื่องในนี้มีไหม
โอ้
เหี้ย
สะดุ้ง
มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่
ไอ้เหี้ย
แล้วตอนพวกไม้อะฝั่งนี้เพราะ killer มันเดินมาฝั่งนี้เมื่อกี้
เยอะเกือบไปแล้วเดี๋ยวมันไล่ใครอยู่ก็ไม่รู้หน้าต่าง
นี่ไงกูกูแก้แล้วกูแก้แล้ว ตรงปั๊มเลยโอเค
เฮ้ย
กูแพปเปอร์ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ตามไปก่อนตามไปก่อน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไป
ใช่ไหม
He's coming.
ไอ้เหี้ยมันมันมาวางกับดักอีกแล้วอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึง Trapper ตาที่แล้วเลยเนี่ย
มาผมแน่นอน
โอเคมันมันกลับมาทางทางเครื่อง
เฮ้ยมีมีมีคนดึงไหม
มันเลือกที่จะกลับไป
มีคน
นอนไม้
มันเลือกที่
ดึงไหม
ผมนอนไม้
จะกลับไป
ผมนอนไม้ผมนอนไม้ ผมแม่งอุ้มเลยว่ะได้อยู่
โอ้
โดนอยู่มั้ง
ไม่โดน
เออ
หลุดไหม
แต่ถ้าบล็อกอีกคนน่ะหลุดเนี่ยเสาบ้านเหลี่ยมเนี่ยไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่ทัน
ต้องช้อนช้อนตูดอุ้มเลย มาเลยมันกลางแถบ
โอเคช่วยเลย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 
โอเค let's go. ว้าว
โอเค ไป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 ทางให้
ไม่เป็นไรมีโบโลไปเลย
โอเคมันไม่ตีว่ะ โคตรเชี่ย Jesus Christ bro
เขาเลยผม
โอเคครับ
ตายง่าย
พี่กดทันได้ไงผมไม่เคยกดทันเลยเดือฮะ
ก็ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ส่วนใหญ่จะไม่ติดมากกว่า
จนหมดศรัทธาในตัวมันแล้วเนี่ย ไลฟ์กวาดพวกนี้ร้ายแรง
เข้ามาทางนี้
ไม่ใช่
อุ้ยไม่โดน
รู้ว่าโหดเนี่ยมันไม่เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง เฮ้ยโอ้โหได้อยู่
จะไปเซ็ตแท็บตรงไหนอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
เอามาเดี๋ยวโคบ บอลเองก็ได้
อยู่ไหนวะ เหี้ยเอาเจอแล้ว
เอามีฮิวตัวเองแล้วเหรอ
ซ้ายอ่ะ
ไม่ก็นี่ไง
ปืดไปหนึ่งดอก
ที่เขามี
เขาเลยผมอยู่
บุญบุญ
อ๋อ
มาดิมาดิเอ้ย
เอา
มีแท็บ
เฮ้ย เข้าไปเลย
ใช่ตรงนั้น
ก็วาง
เข้าไป
ตรงนั้นเลยที่บอกให้บอสแก้
หันควับเลย
เดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึง
ผมบอกแล้วนะ มันมาประตูผม
เดี๋ยวดูแทบดีๆนะเห็นปะเออนั่นแหละดิ
จะทำเหี้ยอะไร ก็มาดิคู
มันไม่สนใจเราเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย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 เครื่องเสร็จพอดีเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย จะบอกเรากูอ่ะ
อ่า shit man โอเคผมล้ม หรือว่าจะไม่
ไอ้เครื่องหายไปไหนหมดวะโล
ล้มละ เขาเอาผมลงห้องใต้ดินเลย หรือเปล่าวะอ๋อใช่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 
ดูดิเล่นดูดิ ดูเอาแล้วกันว่าเล่นไม่เป็นแล้วใจ
เฮ้ยผมหลุด
โอเคมากลับ
เอาเลยพี่เอาเลย
กูได้
มาเครื่องผมมากลับมาเครื่องผมครับ
เอาเลยเอาเลย
ใจกูได้มากกูบอกเลยมาดิ
ไปแล้วไปอยู่แล้ว
โอ้ shit
โหลดไป
no
โหลดมาก
เฮ้ยซอมบี้เล่นผม
นั้น
มันแมวเหม็นโอ้ล็อก้เครื่องอีกแล้วโอ้เปิร์ยอดฮิตเฮ้ยมึงอะมึงอะทำงาน
โอ
แป๊บนึงกูตอบแชทคนไอ้นี่ก็ไอ้ตัวที่ว่าวิ่งเหรอพี่
ลีเจียนครับลีเจียนมันเห็นผมละ แล้วผมก็โดนไปจิ้มทีหนึ่ง
เฮ้ยถ้าเป็นดิจิแล้วเรามาซ่อมเครื่องกันสามคนแบบนี้
นึกว่าเสียงอะไร
กูจะโดนแขวนคนแรกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ใช่ไงมันไม่ได้ไงแต่กำลังวิ่งไปอยู่
เฮ้ยไร้การไปดิ
กำลังไปกำลังไป ว้าวว้าวว้าวร้องไปดิ ก็มาดิโคก
เฮ้ยพูดไม่ใช่คนอย่างนี้นี่หว่า
เฮ้ยตามมา
ปกติมันจะร้องขอชีวิต
เอ้าโอเคบอกว่าช่วยหน่อย
ไอ้หอยเหี้ย
ไม่เป็นไร
เสร็จ
ทำอะไรผมผมเข็มฉีดยาทำงานบลู <laughs> มาดิครับก็มาดิคุปอยู่นี่ฮัลโหล
โอ้ยมันฟันไม่โดนอ่ะ
นี่ครับเนียนซ่อมเลยครับ
จับมากัน เฮ้ยผมไปด้วยผมเดียวผมเดียว
เอาใคร
ก็มาดิคุปก็มาดิคุป
เครื่องนี้เสร็จแล้วก็มีชายไปเอาเครื่องแล้ว
โอ้ no เย
กดไดฮาร์ดไม่ติดตลอดเลยอ่ะ
้
ขอให้คนหนึ่งวิ่งมาฮิวผมหน่อยเลย
อุ้ย
เอ้า
เข้าเลยเข้าเลย แต่อุ้มได้อุ้มได้
เฮ้ย
โอเคสวย โง่แม่ง
ตึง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 
มึงอย่าไปด่ามันดิ
แต่กูแค่กดไดฮาร์ดไม่ติดนั่นแหละเดี๋ยวกูจะทำตาม step ที่พี่เขาบอกกูต้องวิ่งสวน
เขาก็บอกอยู่ว่าบางทีก็ไม่ติดดิ
มันแฝน
กูเห็นแล้ว
โอ้ยไม่อย่างเหี้ยเลย
มันทึบเครื่อง
หาเหลี่ยมเล่นก่อนนะ
ไป ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องอุ้มนะวิ่งเลยไปเลยไม่ต้องอุ้มไม่ต้อง
ไม่ด้วย โอ้ว้าว
อี
อ่าไม่ติด <laughs> พูดไปหนึ่งดอก
บอกอยู่ไม่ต้องอุ้มบอกมี ที่ฮุก
ในขณะนั้นเอง ผมผมเล่นไม้บ้านเล็กนะ
โอ้ยอย่าบังตรงนี้จะเสร็จอยู่แล้ว
โอ้เชิต
น่าจะเสร็จ
หรือเปล่า
โอ้ มีบอลแปดไป
ไปไปลุมขึ้น
ไปไปไปมีบอลโลอยู่ พี่กดไดฮานไม่ทัน สวย
เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวผมแทงให้
เอ๊ะบอดี้บล็อกให้พี่คอเรียนหน่อยโอเค โอเค
Let's go.
รอดไหมนะเรา
ไม่น่าจะรอด